ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการ ตลอดจน ข้อมูลข่าวสารนะครับที่เราจำเป็นจะต้องรู้ในการดำรงชีวิตประจำวันต่างๆสำหรับเรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับใครบ้างที่มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับมันก็จะเป็นไปตาม พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 ซึ่งณปัจจุบันนะครับก็แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 12 พ.ศ. 2552 ในส่วนของพรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับก็ได้บัญญัติเอาไว้ในส่วนของมาตราที่ 11 นะครับเรามาดูที่มาตราที่ 11 กัน มาตราที่ 11 ก็บอกว่า ราษฎร ผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ นะครับ 1. มีสัญชาติไทยและมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือก ในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกันกับผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกเรื่องของสัญชาตินะครับเราจะเห็นว่าตามมาตราที่ 12 ซึ่งพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์สมัครนะครับจะเป็นผู้มีสัญชาติไทยโดยการเกิดแต่สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกนะครับตามมาตราที่ 11 นะครับก็จะเป็น มีสัญชาติไทยนะครับไม่ว่าจะโดยการเกิดนะครับหรือว่าโดยการแปลงสัญชาติโดยการโอนสัญชาติก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะ เลือกผู้ใหญ่บ้านได้นะครับแล้วก็ไม่กำหนดด้วยนะครับว่า จะต้องมีการแปลงสัญชาติมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่ากี่ปีนะครับไม่เหมือนการเลือกสส แล้วก็อายุนะครับอายุก็ไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์แล้วก็ใช้ในวันที่ 1 มกราคมของปีที่มีการเลือกนะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันกับการเลือกสสการเลือกสอบตณปัจจุบัน ต่อไป2นะครับไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช การเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชเนี่ยนะครับในส่วนของแม่ชีนะครับถ้าเกิดเป็นแม่ชีที่มีการอุปสมบทถูกต้องตามหลักศาสนาก็ถือเป็นนักบวชนะครับ ขาดคุณสมบัติถ้าเกิดเป็น ในส่วนของ อิหมัมบีลันคอเต็บอันนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นผู้นำในการประกอบ กิจกรรมทางศาสนาไม่ถือเป็นนักพรตหรือนักบวชตามศาสนาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะครับ ต่อไป 3 ไม่เป็นคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะครับก็คือ มีความสามารถในการ วิเคราะห์ในการไตร่ตรองนะครับ ว่าจะเลือกใครมาเป็น ผู้นำจะเลือกใครมาเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง ก็คือจะต้องไม่เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบ แล้วก็4นะครับมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำ นอกจากการมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำแล้ว จะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านด้วยนะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ในหมู่บ้านนั้นติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือนนับจนถึงวันเลือก ตรงนี้มันจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ประจำนี่ก็คือเป็นที่พักที่อาศัยอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็จะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้คำว่าและนะครับ ถ้าเกิด ตัวอยู่เป็นประจำแต่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก็ขาดคุณสมบัติ ถ้าเกิดเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน แต่ตัวเรานะครับไปอยู่ในอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็ขาดคุณสมบัติเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องทั้งสองอย่างประกอบกันก็คือมีภูมิลำเนาหรือมีถิ่นที่อยู่ประจำและจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านในหมู่บ้านนั้นด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันไว้เพียงแค่นี้นะครับ เรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลสาระมาบอกเล่าให้ได้ฟังกันต่อไปสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ